โอ้ย เจ็บท้องอีกแล้ว มาเจ็บแฮงแต่น้อมื้อนี่ ไปหาหมออาทิตย์ที่แล้ว หมอก็บอกว่ามีความเสี่ยงสิเป็นนิ่ว มื้อนี้หมอก็นัดอีกแล้ว ห่างเที่ยเป็นนิ่วอีหลีนี่ เฮ็ดจั่งใดน้อ ค่อยสิเซา เฮ้ย ปัน ถ้าพ่ออยู่นี่เด้อ เดี๋ยวพ่อไปหาหมอจะเข้ากัน
เอาพ่อหนูเห็นในเน็ตเขาว่ากินสารส้มรักษานิ่วได้เด้
กินสารส้มรักษาโรคนิ่วได้
อิหลีติหมอ
บ่แม่นเด้อครับนะครับก็ปกติสารส้มนะครับในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเรียกว่า hydrated potassium aluminum sulfate หรือว่าเป็นโพแทสเซียมอะลัมนะครับ อันนี้เป็นสารที่สมัยก่อนนะครับเขาอาจจะใช้ในการที่เอาไปกวนน้ำที่มันขุ่นนะฮะทำให้มันตกตะกอนเป็นน้ำที่ใสขึ้นแล้วก็เอาไปใช้ในการอุปโภคบริโภคได้นะครับ มันอาจจะทำให้เราเข้าใจว่า สารเนี้ยพอทานเข้าไปมันจะไปลดการเกิดนิ่วได้นะครับแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอันที่จริงแล้วเนี่ย การที่บริโภคน้ำที่มีสารส้มปนเปื้อนมากเกินไปนะครับอาจจะทำให้มีผลเสียกับสุขภาพ มากกว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการท้องเสียนะครับคลื่นไส้อาเจียนนะครับบางคนก็มีผื่นขึ้นนะครับและที่หนักสุดเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเกิดภาวะสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์นะครับก็สามารถเกิดได้เลยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นความเชื่อนี้ก็เป็นความเชื่อที่ไม่จริงนะครับว่าแมนเด้อครับในชีวิตจริงๆเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงเพื่อที่จะทำให้ลดโอกาสในการที่จะเป็นนิ่วนะครับอันนี้เป็นเฉพาะนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะครับสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดนะฮะก็คือการดื่มน้ำให้พอในแต่ละวันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่ะจะได้ยินคำพูดว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆจะได้ไม่เป็นนิ่วนะครับบางทีคำพูดนั้นอาจจะไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ สิ่งที่มันถูกต้องเนี่ยก็คือดื่มน้ำให้พอดีในแต่ละวันนะฮะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราดื่มน้ำเยอะเกินไปนะฮะมันอาจจะมีอาการที่เราไม่พึงประสงค์เช่นฉี่บ่อยมันอาจจะเป็นการรบกวนชีวิตประจำวันเราซะมากกว่านะครับแต่ถ้าเราดื่มน้ำได้พอดี มันก็จะทำให้ลดโอกาสในการเป็นนิ่วลงได้นะครับคร่าวๆเลยเราก็จะปัสสาวะออกมาประมาณเท่าที่เราดื่มน้ำเข้าไปนี่แหละครับใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นก็ผมส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าให้ดื่มวันละประมาณ 2-3 ลิตรนะครับถ้าเยอะเกินกว่านี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วครับ จริงๆแค่เพียงเท่านี้ก็ลดโอกาสในการที่จะเป็นนิ่วได้เยอะพอสมควรแล้วครับส่วนผู้ที่มีอาการสงสัยว่าจะเป็นนิ่วนะครับอาการเหล่านี้ก็ได้แก่อาจจะมีเรื่องของปัสสาวะเป็นเลือดนะครับบางคนอาจจะมีอาการปวดเอวนะฮะหรือบางคนอาจจะมีปัสสาวะออกมาแล้วเห็นเป็นนิ่วออกมาเลยอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่สงสัยว่าจะมีนิ่วในทางเดินปัสสาวะคนไข้เหล่านี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้ามีอาการเหล่านี้ก็สามารถมาพบแพทย์ได้เลยครับการที่เราพยายามไปรักษาเองด้วยการกินสารส้มเนี่ยไม่ได้ประโยชน์นะครับก็แนะนำว่าให้มาพบแพทย์ดีกว่านะครับ